ตัวเต็มมังงะ jujutsukaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด เปิดเผยอาณาเขตที่เล็กที่สุดในเนื้อเรื่องแล้วก็ว่าได้จะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวตัวเต็มนะครับของมหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsukaisen นะครับผมในตอนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยถึงอาณาเขตนะครับที่ต้องบอกว่าเล็กที่สุดในเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับเพราะปกติการกางอาณาเขตเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่ประมาณหนึ่งใช่ไหมแต่นี้เนี่ยมันเล็กมากๆนะครับซึ่งหลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็ถ้าใครอยากหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับรวมถึงถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อก็สามารถติดต่อแฟนเพจได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าเปิดมาในหน้าแรกนะครับโกโจพลิกกลับมาเป็นฝ่ายโจมตีทว่าไม่มีใครเนี่ยสามารถมองออกเลยว่าเขาเนี่ยใช้กลไกแบบไหนใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับเยียวยาวิชาคุณไสยที่ถูกใช้จนเกลี้ยงเนี่ยนะเฮ้ยโอโคสึอธิบายหน่อยสิเออจะให้ผมเนี่ยอธิบายยังไงดีล่ะครับคุณคุซาคาเบะคือจริงๆแล้วก็อยากจะพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่หรอกนะครับแต่อาจารย์โกโจเนี่ยเพิ่งทำให้เราดูเห็นหมาดๆนี้เองเออถ้าจะให้ผมอธิบายก็คือความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนเวลาที่เราเนี่ยใช้อาคมจนหมดเกลี้ยงในขณะที่อยู่ในอาณาเขตมันจะต่างกับความรู้สึกเวลาบาดเจ็บทางกายภาพโดยสิ้นเชิงเลยนะครับลองนึกภาพดูเครื่องยนต์ดูก็ได้ครับคุณคุซาคาเบะถ้าใช้งานจน overheat เครื่องยนต์ก็จะรวนใช่ไหมล่ะครับและในทางกลับกันการที่เราจะกลับมาใช้ได้เนี่ยก็ต้องรอจนกว่าเครื่องยนต์มันจะเย็นลงถูกไหมล่ะครับว่ายังไงนะยูตะงั้นหมายความว่าวิชาคุณไสยย้อนกลับเนี่ยอาจจะรักษาอาการบาดเจ็บได้แต่ cooldown ไม่ได้สินะมันก็ประมาณนั้นแหละมากิแต่พอเห็นแบบนี้แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ชักเริ่มคิดแล้วแหละว่าความรู้ของผมเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นที่จะบอกกับใครได้แต่เดี๋ยวก่อนนะเราเนี่ยแค่ความรู้น้อยจริงๆหรอหรือว่าอาจารย์โกโจเนี่ยกำลังฝืนตัวเองแบบสุดกรูอยู่อันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันนะ อ้าวว่ายังไงสุคุนะฉันรู้นะว่าตัวของนายเนี่ยสามารถกางอาณาเขตได้กว้างขึ้นได้มากกว่านี้อีกตรงนั้นเนี่ยฉันก็ไม่เถียงหรอกนะว่าฉันเนี่ยทำได้ในนาทีที่สุคุนะได้ยินโกโจยั่วยุแบบนั้นเนี่ยเขาก็มีการตั้งท่าเพื่อการขยายอาณาเขตอารามส่งซ่อนมารจนถึงระดับสูงสุดและในนาทีเดียวกันนั้นโกโจซาโตรุก็ไม่รีรอที่จะกางอาณาเขตพรมแดนไร้เขต เฮ้ยโกโจบ้าไปแล้วหรือเปล่าเจ้านั่นเนี่ยคิดจะทำอะไรของมัน เออเดี๋ยวก่อนนะคุณคุซาคาเบะคุณโกโจเนี่ยเขาคิดจะซ้ำรอยเดิมอีกเหรอครับว่ายังไงคุณโชโกะฉันคิดว่าหมอนั่นเนี่ยไม่น่าจะสิ้นคิดขนาดนั้นหรอกนะอิโนะเดี๋ยวก่อนนะคุณโชโกะคราวนี้เนี่ยมันจะไม่พังอีกแล้วใช่ไหมคุณเมเม อย่างนี้นี่เองโมโมะนายว่าไงล่ะฮิกุรุมะสำหรับฉันฉันคิดว่าเขาเนี่ยสลับเงื่อนไขภายในอาณาเขตและข้างนอกอาณาเขตและนายนะคิดเห็นว่ายังไงฮาคาริถ้าเป็นอย่างที่นายพูดนะฮิกุรุมะเท่ากับว่าอาณาเขตของอาจารย์โกโจในตอนนี้ทนทานต่อการโจมตีจากภายนอกแล้วใช่ไหมคุณคุซากาเบะช่วยอธิบายหน่อยว่าแต่ไงหมอนั่นเนี่ยถึงเปลี่ยนเงื่อนไขของอาณาเขตได้ตามใจชอบเหรอวะยูจิแกอย่าดีใจไปหน่อยเลย โอ้โอเรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะสุคุนะเรามาเริ่มกันอีกรอบนึงผมเนี่ยจะเริ่มทำการบุกแล้วนะใครสนแกล่ะโกโจจะเข้าก็เข้ามางั้นก็ลุยเลยละกันเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะพูดเป็นเล่นนะขยายอาณาเขตออกในระหว่างที่ยังกางอาณาเขตอยู่เป็นกับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอสุคุนะหรือเป็นเพราะว่าเริ่มคุ้นเคยกับระดับพลังที่ปล่อยออกมาเพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อกี้แล้วด้วยแต่ก็นะใช่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้สักทีเดียวเลยขณะที่ขยายอาณาเขตจะไม่สามารถใช้วิชาคุณไสยโดยกำเนิดที่สลักอยู่ในกายเนื้อได้แต่ถ้าเป็นวิชาคุณไสยที่เกิดจากเอฟเฟกต์ของอาณาเขตก็อีกเรื่องนึงสินะเอาละจะยังไงก็แล้วแต่เอาเถอะใครจะไปสนล่ะจะแบบไหนก็ไม่เห็นจะต้องสนใจเลยนี่ว่าฉันเนี่ยก็แค่ลุยไปแบบนี้ก็พอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรกันทั้งที่อยู่ในอาณาเขตของเราแท้ๆแต่วิชาคุณไสยที่จะโดนอย่างแน่นอนของซูคุนะเนี่ยกลับเข้าโหมดปิดการใช้งานลงซะงั้นมันน่าแปลกนะและเจ้าหมอนี่เนี่ยมันมาอยู่หลังฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวก่อนนะเด็กๆขอขัดจังหวะในการต่อสู้สักนิดนึงสิ่งที่รอดพ้นจากการโจมตีที่แน่นอนของพรมแดนไร้เขตของโกโจซาโตรุนั้นเนี่ยน่าจะมีแค่โกโจซาโตรุคนเดียวกับบุคคลที่เขาสัมผัสเท่านั้นคนที่รับหน้าที่เป็นคนอธิบายก็คือฉันเองเคนจาคุหรือเคนนี่นั่นเองเรื่องนี้เนี่ยฉันเคยมีประสบการณ์มาแล้วกับตัวเลยและฉันเนี่ยขออธิบายในส่วนของสุคุนะด้วยนะคือสุคุนะเนี่ยสุคุนะเนี่ยเพิ่มพลังในการทำลายด้วยการบีบอัดขอบเขตของอาณาเขตให้เล็กลงกว่าในเหตุการณ์ที่ชิปุย่าเพื่อทำลายอาณาเขตของโกโจซาโตรุจากภายนอกยังไงล่ะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยอาณาเขตของสุคุนะเนี่ยไม่ได้ใหญ่เท่ากับในเหตุการณ์ที่ชิปุย่ายังไงล่ะยิ่งเมื่อมีการลบคำสั่งในการโจมตีอย่างแน่นอนของอารามส่งซ่อนมารภายในอาณาเขตของโกโจเป็นพันธะที่ทำให้การโจมตีจากภายนอกเนี่ยมีอานุภาพสูงขึ้นและในขณะเดียวกันสุคุนะก็ไม่ลืมที่จะเอาตัวรอดจากพรมแดนไร้เขตด้วยการสัมผัสตัวของโกโจซาโตรุแล้วสุดท้ายก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะพวกเด็กๆว่ามันเนี่ยทำให้อาณาเขตของโกโจซาโตรุเนี่ยพังไปอีกรอบนึงแล้วก็เป็นตามที่อย่างที่ฉันอธิบายกลับไปสู่การต่อสู้กันต่อเลย เฮ้ยโกโจต้องเริ่มต้นกันอีกรอบนึงแล้วสินะฉันว่านะเพราะแกแพ้ฉันอีกแล้วเอานี่ไปกินก่อนเลย เอ้ยไงเป็นอย่างนั้นล่ะอาจารย์โกโจโดนอีกแล้วยูจิอย่าตะโกนสุคุนะคงต้องใช้วิธีอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนเงื่อนไขของอาณาเขตเหมือนกับโกโจอย่างแน่นอนเฮ้ยนายอะคิดเห็นยังไงฮาคาริพวกนายเนี่ยหยุดได้แล้วเฮ้ฮาคาริถ้าหมอนั่นตายคราวนี้แล้วก็ฉันจะลงสนามสู้ด้วยตัวเองนะแกอย่าสะเอะเข้ามาขวางทางเชียวล่ะไม่งั้นเนี่ยฉันจะฆ่าแกก่อนเลยโอเคไหม โอ้โอเกิดอะไรขึ้นนะทำไมการโจมตีของฉันเนี่ยถึงดูเป็นบาดแผลที่ตื้นผิดคาดขนาดนี้กันเออผมเกือบลืมบอกไปเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นวิชาที่ผมเนี่ยฝึกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ตัวกระเปียกแล้วแหละแต่หลังจากที่เข้าถึงแก่นของอาณาเขตก็แทบจะไม่เคยใช้มันออกมาเลยล่ะเป็นยังไงล่ะเจ๋งใช่ไหมล่ะวิชาที่ไม่ได้ใช้มานานก็ถือว่าไม่เลวใช่ไหม นั่นมันบุผาล่วงโรยนี่วาอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้เหมือนว่าคุซากาเบะจังเนี่ยจะรู้ดีอยู่คนเดียวนะตั้งแต่เมื่อตะกี้แล้วแฮะรู้ดีซะจนชวนให้สยองเลยนะคุซากาเบะก็ฉันรู้จริงๆนี่หว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันเอาไว้รับมือกับอาณาเขตที่ถ่ายทอดกันแบบลับๆในสามตระกูลใหญ่แกเองก็มีเพื่อนอยู่สามตระกูลใหญ่ไม่ใช่หรอแพนด้าก็น่าจะเข้าใจดีนี่เออปกติแล้วเทคนิคนี้เนี่ยจะไม่ถูกเผยแพร่ให้กับคนภายนอกฉันก็เลยไม่รู้แต่คุซากาเบะเนี่ยกลับมารู้จักซะอย่างนั้นเลยนะแหมถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตอธิบายก็แล้วกันนะมันเป็นเสมือนโปรแกรมบังคับให้พลังเวทซึ่งทำตามหน้าที่สะท้อนสิ่งที่เจ้าตัวสัมผัสโดยอัตโนมัติน่ะถึงจะยังใช้อะไรกับผลของอาคมชนิดซับซ้อนแบบพรมแดนไร้เขตไม่ได้แต่ถ้าเป็นวิชาคุณไสยที่เรียบง่ายเช่นการฟันของสุคุนะเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรเป็นประโยชน์แถมอีกอย่างหนึ่งเลยนะมันเนี่ยยังไม่ถูกลื้อออกได้ง่ายๆเหมือนกับอาณาเขตแบบย่อด้วยมีปัญหาอะไรกับการอธิบายของฉันงั้นเหรอโชโซเปล่าฉันไม่มีอะไรกับการอธิบายของนายหรอกฉันแค่อยากจะบอกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นวิชาคุณไสยที่เลิศเลออะไรใช่ไหมขณะที่สามารถป้องกันได้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือต่อกรกับการสำแดงพลังของอาณาเขตไหวอะไรทำนองนี้เดี๋ยวก่อนนะทั้งสองคนอย่าเพิ่งเถียงกันเลยแค่นั้นเนี่ยมันก็พอสำหรับการถ่วงเวลาให้โกโจใช้ใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับเยียวยาวิชาคุณไสยที่หมดเกลี้ยงไปเพื่อฟื้นฟูวิชาคุณไสยของตัวเองแล้วล่ะก็ถือว่ามันเนี่ยใช้ได้แล้วใช่ไหมยูตะจะใช่อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ
อะไรไม่รู้
กลางอาณาเขตครั้งที่สาม อีกแล้วอาจารย์โกโจเอาอีกแล้วครับคุณคุซากาเบะยูจิเดี๋ยวก่อนคราวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะฮิโนะดูดีๆสิมันใหญ่เวอร์เลยนะคิดจะใช้อาณาเขตครอบขอบอาณาเขตของสุคุนะเลยงั้นเหรอเนี่ยถือว่าเป็นการบ้าบิ่นไม่ใช่เล่นนะโกโจซาโตรุเฮ้ยคุณเมเมทำไมไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนเงื่อนไขของอาณาเขตแบบตามใจชอบได้เหรอฟ้าฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันทำกันได้ยังไง แต่นี่เนี่ยมันเรียกว่าเข้าข่ายดับเครื่องชนแล้วล่ะมั้ง การขยายขอบเขตของอาณาเขตเนี่ยจะส่งผลให้ระดับความเข้มข้นของอาณาเขตตกลงไม่ใช่งั้นหรอฮิกุรุมะ ฉันเองเนี่ยก็คิดว่านะถึงแม้ว่าจะไม่ถูกทำลายจากภายนอก แต่ถ้าแพ้จากภายในก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีใช่ไหมล่ะ ทุกคนไม่รอดจริงๆด้วย เฮ้ยคิระระอย่าพูดให้เป็นลางสิเว้ย หยุดโวยวายก่อนคิระระจัง ดูก่อนสิ เขตแดนนั่นมันค่อยๆเล็กลงแล้วนะ หดเหลือจิ๋วเดียวเองนะ โมโมจัง มันเกิดอะไรขึ้น การต่อสู้ระหว่างผู้ที่ไร้เทียมทานกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ก็จบไปนะครับผมสำหรับในตอนนี้ผมก็พยายามพากย์ให้มันแบบว่ามีอารมณ์มากขึ้นของแต่ตัวละครนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้พี่ๆบางคนเนี่ยพอใจมากขึ้นนะครับสำหรับในการทำเกี่ยวกับตัวเต็มนะครับ และเดี๋ยวในตอนนี้เนี่ยจะมีการตัดเกรดคะแนนนะครับของตัวละครด้วยนะครับผมซึ่งตัวละครในตอนนี้เนี่ยก็จะออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแต่เราจะเน้นในการให้คะแนนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถให้ได้นะตามที่เพื่อนๆคิดว่ามันควรให้นะครับผมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะมีสิบนะครับผมศูนย์ถึงสิบเลยว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเริ่มจากที่โกโจที่ออกมาเป็นตัวละครแรกนะครับคิดว่าโกโจเองเนี่ยผมให้ประมาณสิบเลยนะครับแล้วก็รวมถึงสุคุนะด้วยเพราะว่าเขานั้นเนี่ยโชว์ถึงพลังนะครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับที่หลายคนไม่เคยเห็นออกมาให้ได้เห็นนะครับเรียกได้ว่ามีความสำคัญ แล้วก็คนต่อไปก็คือยูตะนะครับผมเป็นคนที่สามผมจะให้ยูตะประมาณ แปดจุดห้า ละกันนะครับเพราะว่ามีการอธิบายเกี่ยวกับการใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับเพื่อไปรักษาวิชาคุณไสยนะครับผมแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับว่าเออถ้าเราใช้วิชาคุณไสยมากๆเนี่ยเครื่องยนต์มันจะร้อนนะอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าจะใช้ได้ต่อเนี่ยก็คือทำให้มันเย็นลงใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้ แปดจุดห้า นะครับส่วนมากิเนี่ยออกมาเหมือนกันนะครับตรงนี้มากิจะให้เจ็ดละกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทางด้านคุซาคาเบะเองก็มีการอธิบายเกี่ยวกับวิชาลับประจำตระกูลของสามตระกูลใหญ่นะครับก็จะให้ แปดจุดห้า นะครับเหมือนกับตัวของยูตะเลยแล้วก็พวกอิโนะโชโกะอะไรแล้วก็รวมถึงฮิกุรุมะก็โมโมนิชิมิยะรวมถึงฮาคาริเนี่ยจะให้เท่ากันคือห้านะครับเพราะว่าระดับความสำคัญในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับส่วนเมเมเนี่ยก็มีการอธิบายเหมือนกันนะครับเมเมเนี่ยผมจะให้ แปดจุดห้า เท่ากับคนที่มีการอธิบายเลยนะครับผมในสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าให้ แปดจุดห้า ไปเลยส่วนทางด้านเคนจาคุเนี่ยให้เก้านะครับเพราะว่าเขาก็อธิบายในส่วนของอาณาเขตโกโจนะครับแล้วก็ในส่วนที่สุคุนะเนี่ยเปลี่ยนเงื่อนไขของอาณาเขตนะครับผมให้เก้าก็แล้วกันนะครับถือว่าให้มีคะแนนเยอะๆหน่อยจะได้ออกมาเยอะๆนะครับยูจิเนี่ยให้ห้านะครับไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทางด้านตัวของฮาจิเมะเนี่ยจะให้ไปเลยนะครับผมเก้านะครับเหมือนเคนจาคุเลยเพราะว่าให้คะแนนความใจของเขานะครับเพราะว่าเขามี ใจที่แบบว่ามุ่งมั่นจะต่อสู้นะครับก็ให้ไปเลยเก้านะครับสุดท้ายนี้แพนด้าเนี่ยแพนด้าจะให้ห้าละกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มีบทอะไรมากใช่ไหมก็เอาไปห้าก็พอคิระละก็เอาไปห้าพอนะครับมีแต่ตกใจอย่างเดียวก็ประมาณเท่านี้นะครับเกรดตัวละครที่เราตัดให้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆสามารถตัดเกรดตัวละครนะครับผมตามที่เพื่อนๆชอบแล้วก็เหตุผลที่เพื่อนๆมองว่าตัวละครนี้เนี่ยควรจะได้คะแนนเยอะได้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย